กับในคลิปนี้เรามาดูในส่วนของการใช้งาน iPhone ในส่วนของการวัด ในส่วนของพื้นที่แล้วก็ ความกว้างความยาวนะครับ ซึ่งในส่วนของ แอปสำหรับการวัดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เข้าไปที่ iPhone ของเรานะครับ จากนั้นเพื่อนไปที่ในส่วนของ Utility นะครับ ก็จะเจอส่วนของเครื่องมือวัดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ จากนั้นให้เพื่อนส่องที่วัตถุนะครับ เพื่อนๆเห็นว่าระบบก็จะ detect จุดของวัตถุนะครับ ให้เรากดเครื่องหมายบวกนะครับ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะไม่ตรงจุดนะครับ นะครับเมื่อเจอวัตถุนะครับ ระบบก็จะบอกในส่วนของความกว้างความยาวแล้วก็ ตัวพื้นที่นะครับตัวด้านตรงกลางก็คือ ตัวพื้นที่นะครับ กว้าง5 คูณ 5 เซนติเมตร พื้นที่ก็คือ 55 25 square เซนติเมตรนะครับก็คือ 25 ตารางเมตรนะครับ25 ตารางเซนติเมตรนะครับจากนั้นเราก็ถ่ายรูปได้นะครับ ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับเพื่อว่าใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่หากเป็นวงกลมจะได้หรือเปล่า ดูเหมือนจะไม่ดีเทค ตัววงกลมนะครับ นะครับเมื่อสักครู่ที่เราวัด มาลองมาเช็คดูนะครับ นะครับระบบก็จะ บันทึกไว้ให้เรานะครับ หากไม่ต้องการแล้วก็ล้างทั้งหมด ตัววงกลมดูเหมือนจะไม่ดีเทคนะครับ นะครับหากเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ เราสามารถที่จะเช็ค ในส่วนของ ด้านในได้ด้วยนะครับเพราะบางครั้ง กรอบวัตถุด้านในนะครับ ก็มี ความแตกต่างจากด้านนอก เราอาจจะ วัดด้านในหรือว่าด้านนอกนะครับนี่ครับ3คูณ3เท่ากับ9ตารางเซนติเมตรนะครับ ได้เช่นเดียวกันนะครับ